สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาดูคันนี้กันนะครับ คลิปนี้ยังไม่มีเสียงให้ฟังนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เรามาดูคันนี้กัน เดี๋ยวไปให้ดูไกลๆนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จอยู่ในขั้นตอนการ การออกแบบการทำอยู่นะครับ สวัสดีครับ ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ชิ้นงานที่ยังขึ้นเนี่ยยังไม่ได้โป๊เลยนะครับ เรามาดูชิ้นงานที่ยังไม่ได้โป๊กันนะครับ ยังไม่ได้โป๊ก็สนิทแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องโป๊อีกครับ นะครับ อย่างเงี้ยมีชิ้นงานที่มันเกินมาอย่างเงี้ยนิดนึงอย่างเงี้ยครับ ต้องเอาออกนะครับ อย่างเงี้ยครับ ต้องเอาออกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเก็บ เก็บงานโป๊อีกนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับ คันนี้งบประมาณเท่าไหร่ครับ ถึงแสนสองไหมครับ คันนี้ลูกค้าตั้งตั้ง limit ไว้ไม่เกินสามแสนนะครับ ตั้ง limit ไว้ที่สามแสน นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงสามแสนนะครับ อ่า Power Amp ทั้งหมด สี่ตัว ไม่ใช่สี่ตัวมีใต้เบาะอีกครับ คันนี้ฟังสอง step นะครับ ในแนว เอส คิว แล้วก็ เอส คิว แอล นะครับ ควบคุมด้วย ดี เอส พี นะครับ ข้างในรถเนี่ยจะเป็น จะเป็นชุดเสียงกลางของ Prism นะครับ นะครับ ในรถจะเป็นชุดเสียงกลางของ Prism จะเป็น หล่อเสา เอ นะครับ ครับ แต่หลังรถเนี่ยจะเป็นชุดแบบฟังนอกรถนะครับ คันนี้จะฟังได้สอง step ก็คือการฟังแบบ front stage ในรถ นะครับ แล้วก็การฟังแบบ เอส พี แอล หรือ เอส คิว แอล นอกรถได้ด้วยนะครับ คันนี้จะมีไฟตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวข้างในนี้จะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ก็ในกล่อง Power Amp จะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับ พื้นนี่ก็จะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ข้างในกล่องแอมตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ มีงานไฟตรงไหนบ้างนะครับงานไฟก็จะมีเส้นนี้ครับหนึ่งเส้นยาวๆนะครับยาวๆหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานไฟหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานไฟงานไฟงานไฟนะครับตัวนี้ก็เป็นงานไฟ สามเส้นนะครับ นะครับ ก็ อยู่ในขั้นตอนการออกแบบแล้วก็ ติดตั้งนะครับ เสียงกลางเลือกใช้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ไฮไลท์เลย ไฮไลท์เลยก็คือ นะครับ ลำโพงตัวนี้ถอดได้ นะครับ ลำโพงตัวนี้ถอดได้นะครับ ปึ๊บนะครับ อ่ะ นะครับ สุดยอดไหมล่ะนะครับลำโพงตัวนี้สามารถเอาไปติดเอาไปติดตั้งบนหลังคาได้นะครับโดยที่ ก็คือตอนนี้ชิ้นงานยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะเก็บชิ้นงานตรงนี้ให้ครอบหมดเลยนะครับมันจะมีช่องตรงกลาง ช่องโล่งๆทำให้เราเสียบเข้าไป นะครับเสียบตู้เข้าไป ตู้ตัวนี้นะครับสามารถที่จะเอาไปวางบนหลังคา นะครับสามารถเอาไปวางบนหลังคารถแล้วก็ ฟังด้านหน้ารถได้นะครับสามารถไปวางบนหลังคาแล้วก็ฟังหน้ารถได้ นะครับอันนี้คือการออกแบบของทาง Ks Sound ชลบุรี นะครับเชื่อว่ายังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน ในไทย แต่คราวนี้แหละ ได้เจอที่นี่ก่อน แต่ต่อจากนี้ ผมเชื่อว่า น่าจะมีคนทำตามเยอะอยู่ นะครับเพราะว่าไม่ว่าเราคิดอะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะมีคนทำตามอยู่เรื่อยๆ ให้เห็นนะครับ อันนี้เราเอามาให้ดูก่อนเลยว่า นะครับ มันถอดได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ที่เดิม ปึ๊บนะครับ ปึ้ง นะครับ นะครับ สุดสุดบอกเลยคันนี้สุดจริงๆ ฝากระโปรงท้ายถอดได้ไปไว้บนหลังคากรณีกรณีไงรู้ไหมครับกรณีนั่งฟังหน้ารถ เอ๊ะ นะครับนั่งฟังหน้ารถแล้วแล้วเราจะได้ยินเสียงกลางได้ยังไงอะนะครับ ทีนี้การที่ไปใส่กระจังหน้ารถเนี่ยบางทีเสียงก็ไม่ work เท่าไหร่ นะครับยังไงก็สู้ ตู้ไม่ได้นะครับสู้ตู้แบบนี้ไม่ได้ทีนี้ก็มีความคิดก็คือเอ๊ะทำไงฝาท้ายอะเวลาเราเปิดอะเอ๊ะมันยิงไปทางด้านท้าย นะครับแต่บางที เราอยากฟังทางหน้ารถบ้างครับเพราะเพราะว่าบางทีเนี่ยเบสทางหน้ารถเนี่ยครับฟังดี ฟังดีมากเลยนะครับแต่เบสทางด้านหลังรถเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นด้อยนิดนึง นะครับ นะครับ อ่าไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะครับทำตามเลย ถ้าอยากจะตามตามไปเลยนะครับ ตามไม่ทัน ตามไม่ทันนะครับบางทีการทำตามมันก็เนาะ ก็เหนื่อยนะครับมันสู้ทำเป็นแนวทางของเราเองเนี่ยไม่เหนื่อย นะครับ คันนี้เป็น ชุด ที่นะครับถือว่าก็ ติดตั้งนานแหละ บอกเลยนะครับคันนี้จอดไปสองเดือนละ ยังไม่ไปถึงไหนเลยแต่ก็ยังให้เห็นได้ชื่นใจละนะครับ เห็นได้ชื่นใจแล้วนะครับ คันนี้เส้นสายงานไฟ คมมากๆเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ มาดูกันเลยคันนี้ครับ เปิดไฟมานี่สวยงามเลยทีเดียว นะครับ ลำโพงเป็น เอช ซี ซี เอ นะครับตัวท็อปสุดของค่าย Orion เดี๋ยวประตูคู่หลังนะครับประตูคู่หลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะรื้อลำโพงเดิมออกนะครับ ลำโพงเดิมตัวนี้นะครับเราจะเอาออกนะครับ เราจะแทนที่ด้วย Seven Driver นะครับสิบนิ้ว นะครับสิบนิ้วนะครับ แล้วก็แทนที่ด้วย เอช ซี ซี เอ อีกหนึ่งคู่นะครับ คือ Seven Driver สิบนิ้วจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ที่เราคิดไว้นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับแต่ Orion ที่เป็นตัว เอช ซี ซี เอ เนี่ยเราจะเดี๋ยวเราจะพยายามจับขึ้นให้สูงที่สุดนะครับเท่าที่จะสูงได้นะครับ แล้วก็ตัวตัวเสียงแหลมเนี่ยเรากะว่าจะให้อยู่ที่ปลายประตู นะครับทีนี้พอเวลาเรา ยืนยืนฟังด้านท้ายรถเนี้ยครับ นะครับ ยืนฟังด้านท้ายรถเนี้ยครับเวทีของตัว ของตัวเสียงนะครับ อยากจะให้มันอยู่ ตรงหน้าเรานะครับ คือระดับเดียวกับที่เรายืน นะครับ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดลำตู้ตัวนี้ถอดได้นะครับกรณีที่ฟังนั่งฟังหนังไอ้ท้ายรถเนี่ยเราก็จะมีลำโพงที่ประตูเนี่ยสามารถฟังได้แล้ว ถ้าเกิดเราอยากจะฟังหน้ารถด้วยเนี่ยนะครับเราสามารถถอดลำโพงตรงนี้ ไปไว้บนหลังคาได้เลย นะครับ ใครที่มาช้าอาจจะยังไม่รู้นะครับ ลำโพงตัวนี้ถอดได้นี่งานยังไม่เสร็จงานยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวมันจะมีชิ้นงานที่มันเก็บตรงนี้นะครับ เก็บตรงนี้เก็บด้านบนเก็บด้านล่างคือตรงกลางเนี่ยจะเหมือนว่า เป็นตู้ลำโพงลอยๆนะครับ อ่ะถอดถอดให้ดูอีกรอบนะครับสำหรับใครที่มาที่หลังเราไม่รู้ อ่า ถอดได้ ถอดได้ง่ายๆเลยนะครับ ถอดได้ง่ายๆเพียงแค่มีหกเหลี่ยมแค่ตัวเดียว เดี๋ยวเราจะทำงานซาวที่ที่เป็นเอาไว้เก็บหกเหลี่ยมนะครับ ทางด้านท้ายตรงนี้ นะครับแถวๆนี้ก็คือเป็นที่เก็บหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมสำหรับขันตัวลำโพง อ่าตัวนี้นะครับ คือจะมีน็อตหกเหลี่ยมบนล่างนะครับขันล็อกตัวตัวตู้ไม่ให้มันหลุด นะครับการขันออกนี่ก็คือขันออกง่ายๆเลยครับ ลำโพงตัวนี้ทำไมถึงต้องถอดได้ลำโพงตัวนี้เราจะ เราจะสามารถถอดแล้วก็ไปวางบนหลังคาได้นะครับ ถอดแล้วก็ไปวางบนหลังคาได้นะครับกรณีที่ เราเราอยากจะฟังหน้ารถ นะครับ ไปวางบนหลังคาได้เลย นะครับเดี๋ยวเราจะทำตัว อ่าเป็น เป็นขาที่ ที่เป็นขายางนะครับสี่จุด เพื่อที่จะให้วางบนหลังคาได้โดยที่สีรถไม่เป็นรอย แล้วก็มั่นคงเวลาที่เบสทำงานแล้วตู้ไม่ร่วงนะครับ นะครับกรณีที่เราถอดแล้วเราไปวางบนหลังคาปั๊บในนี้เราก็จะนั่งฟังทางหน้ารถได้นะครับส่วนหลังรถเนี่ยเราก็จะมีลำโพงที่ประตูละที่เราจะใส่นะครับเป็นห้านิ้ว นะครับ เป็นลำโพงห้านิ้วของตัว โอเลออนที่อยู่ที่จะอยู่ตรงปลายประตูด้านบนนะครับแล้วก็จะเป็น เอช ที ซี เอ นะครับที่จะอยู่ลดหลั่นลงมาตรงช่วงปลายประตู นะครับแล้วก็จะมีสิบนิ้ว เซเว่น Driver นะครับ เป็นกลางโลกลางต่ำนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ประตูทางด้านล่างนะครับมันจะเห็นเป็น อยู่ทางด้านปลายประตูแบบนี้หมดเลยนะครับ sub bass ล่ะครับพี่ของอะไรเดี๋ยวพาไปดู sub bass นะครับ ยังลกๆเพราะยังไม่เสร็จนะครับ sub bass เป็นของ Kicker แอล เจ็ด เป็นตัวโครงหล่อตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ของ แอล เจ็ด แล้วครับ นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วสำหรับ แอล เจ็ด นะครับ แดมหมดแล้วนะครับรถ เคาะไปแข็งยังหินเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่ตู้คืนเดิม นะครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นที่แรกในเมืองไทยที่ซาวท้ายสามารถถอดไปวางบนหลังคาได้นะครับ แต่ต่อไปน่าจะมีให้เห็นกันเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า เราทำแล้วนะครับทีนี้การการก๊อปการทำตามเนี่ยมีแน่นอน นะครับเพราะว่า หลายๆอย่างที่ เริ่มต้นคิดเนี่ยนะครับยากมากกว่าจะได้นะครับแต่การที่ มองแล้วทำตามเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ นะครับเราก็จะ ไม่หยุดพัฒนานะครับ พาไปดูคันไหนอีก พาไปดูคัน รีโวถึงไหนแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมไม่เสียบปลั๊กก่อนนะครับวันนี้อาจจะเวียนเวียนหัวหน่อยเพราะว่าเดินบ่อย สักครู่สักครู่ ปึ้งครับ โอ้โหนะครับ ใกล้แล้วนะครับคันนี้ใกล้แล้ว Power Amp สองตัวสองฝั่งนี้จะเป็นของ Orion นะครับ เป็นตัว พันจุดสี่ นะครับสองตัวอันนี้งานยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับเป็นงานไม้ดิบๆนะครับงานไม้ดิบๆอย่างเงี้ยครับ มีช่องห่าง นะครับ มีช่องห่าง นิดๆหนึ่งเงี้ยเดี๋ยวเราจะต้องโป๊เก็บนะครับ แต่ตรงที่มันสนิทอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าโอเคละใช้ได้ แต่ตรงที่ห่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยห่างห่างอยู่ประมาณครึ่งมิล นะครับประมาณครึ่งมิลเราก็ต้องโปเก็บ สุดคันนี้ก็ นะครับออกจากศูนย์กันมา โซนอีสานนะครับ ไปรับรถจากศูนย์ป้ายแดงออกมาก็ อ่ายังไม่ได้เอารถเข้าบ้านเลยนะครับ ก็สไลด์รถจากศูนย์มาที่ชลบุรีนะครับโอ้โหข้ามฝั่งกันเลยทีเดียว นะครับเพื่อชุดนี้นะครับลิมิตงบไม่เกิน สามแสน บาท ลิมิตงบไม่เกิน สามแสน บาท เราไปดูประตู ประตูเนี่ยครับ แดมสองชั้นไปแล้วนะครับ ชั้นนี้แดมแล้ว นะครับ ชั้นนี้ก็แดมแล้ว นะครับ แข็งยังหินเลยครับ เราไปดูแผงประตูคันนี้กัน ไปถึงไหนแล้ว นะครับ อ่านะครับ สุดจริงๆสุดจริงๆนะครับ สุดจริงๆนะครับคันนี้นะครับ เสียงกลางนะครับเป็น Seven Driver นะครับ หนึ่งตัวนะครับเป็น Orion เอช ดี ซี เอ นะครับแปดนิ้ว Orion เอช ดี ซี เอ แปดนิ้ว Orion ห้านิ้ว เอช ดี ซี เอ ท็อปสุด Lensa Pro สองอันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแนวฟังหวานๆตัวนี้จะเน้นแบบดุดันเอาการนะครับ ผสมกันแล้วอร่อย นะครับ เห็นชื่อกันแล้ว ยืนหลังรถนะครับ ยืนหลังรถนี่ร้อยเมตร ต้องตะโกนข้างหูแน่นอน นะครับ อ่า อันนี้ถอดได้นะครับ กรณีเปลี่ยน power amp ทำไงปึ้มนะครับ ถอดได้ง่ายๆเลยครับ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่งานสีนะครับเห็นไหมอลูมิเนียมนะครับ ต้องมองใกล้ๆนะครับมันจะเห็นลาย บอกเลยว่าซุปเปอร์ วี ไอ พี กันเลยทีเดียว สำหรับคันนี้นะครับไปโซนอีสานนี้ถ้าใครได้ฟังคันนี้ ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีที่สุดครับ นะครับก็มีหลายๆคันที่กำลังติดตั้งนะครับ ยังไม่เสร็จทางหน้าบ้านอีกหลายคันนะครับเดี๋ยวก็วันนี้ น่าจะมีเสร็จให้ฟังบ้าง นะครับมีหลังบ้านที่จอดอยู่อีกหลายคันเลยนะครับ นะครับมีหลังบ้านที่จอดอีกหลายคันนะครับ มาจากอ่ะเดี๋ยวพาไปดู อ่าคันนี้มาจากโคราชนะครับคันนี้มาจากโคราช นะครับ limit งบไม่เกินหนึ่งแสนบาท คันนู้นมาจากประเทศลาว สุดยอด นะครับ เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับ มาจากประเทศลาวนะครับลูกค้าไม่ได้มาอย่างเดียวนะครับ ส่งรถมาให้ทำกันนะครับ โอเคน่าจะพอเท่านี้เนาะ เดี๋ยวจะเวียนหัว อ่ะ งานซาวดิบๆนะครับชิ้นนี้ใช้เวลาขึ้นประมาณหนึ่ง หนึ่งวันนะครับชิ้นนี้ ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะหนึ่งวันหนึ่งวันนี่คือ ได้ประมาณนี้นะดิบๆนะครับยังไม่ได้โป๊ไม่ได้เก็บงานนะครับหนึ่งวัน นะครับ เหตุผลที่ทำไม Ks Sound ทำไมรถเก๋งทำไมทำกันนานจังนะครับที่อื่นเขาทำกัน เจ็ดวันเขาก็เสร็จกันแล้วนะครับ ทำไมรถเก๋งที่นี่ทำกันที สามเดือนสี่เดือน ไม่เข้าใจนะครับ จากลาวมากี่วัน จากลาวมาหลายวันแล้วครับ ยังไม่ได้ทำเลยครับเดี๋ยวกำลังเดี๋ยวต้องเร่งจัดการให้เขาละนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ทำไม Ks Sound ชลบุรีทำนาน นะครับรถเก๋งคันหนึ่งแบบนี้ทำประมาณ สองเดือนสามเดือนเลยนะครับมันเป็น ถ้าท่านเห็น detail งานติดตั้งนะครับ ว่า มันมีความยากง่ายอะไรยังไงเนี่ยท่านจะเข้าใจเลยว่า เอ่อจริงๆแล้วงานที่มีคุณภาพเนี่ยทำยากมาก นะครับถือว่า ยากมากๆ มากเลยแหละครับบางทีชิ้นงานหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยครับ บางทีทำเสร็จแล้ว นะครับถ้ามันไม่ได้ขนาดไม่ได้ตรงสเปคหรือมองแล้วมันไม่เข้ากันเนี่ยครับบางทีเรานั่งทำทั้งวันเนี่ย นะครับเสร็จแล้วเอามาประกอบเราคิดว่ามันมองไม่เข้ากันเนี่ยโยนทิ้งเลย นะครับทั้งทั้งที่เราทำมาทั้งวันคือวันเนี้ยสมมุติว่าทำทั้งวันแล้วชิ้นเนี้ยไม่ work นะครับเอามาใส่แล้วปั๊บ นะครับใส่แล้ว มายืนมองดูนะครับแล้วแล้วเราคิดว่ามันไม่ work นะครับ ทิ้งเลย ครับไม่ต้องคิดเลยทิ้ง ทิ้งอย่างเดียว นะครับ แล้วถ้าอีกวันเราทำมาแล้วถ้ามันยังไม่ work อีก ทิ้งอีก <laughs> นะครับ คือไม่ต้องคิดเลยถ้ามันไม่ work นี่ทิ้งเลย นะครับ อย่างกระตู้ใบนี้ครับ ตู้ sub ใบเนี้ยนะครับ อ่ะ ตู้ซับใบเนี้ยนะครับ ทำแล้วทิ้งไปหลายใบแล้วนะครับ ถามว่าทำไม ใบเดียว ใบเดียวได้เลยไม่ได้เหรอไม่ได้ครับเพราะว่า คือรถแต่ละคันเนี่ยความจุห้องโดยสารไม่เท่ากันนะครับความจุมวลของของห้องโดยสารเนี่ยไม่เท่ากันฉะนั้นการไล่ตู้การทำตู้เนี่ยแต่ละคันเนี่ย แตกต่างกันไปนะครับฉะนั้น ถ้าคิดว่า ทำเจ็ดวันห้าหกเจ็ดวันแล้วจบเนี่ยผมว่างานไม่น่าจะสมบูรณ์ นะครับไม่สมบูรณ์แน่นอนเพราะว่าห้าหกเจ็ดวันเนี่ยเรายังอยู่ขั้นตอนในการแดมอยู่เลย ยังไม่ได้ข้ามไปเดินสายสักเส้นยังไม่ได้ตัดไม้สักแผ่น นะครับถ้าท่านเข้าใจตรงนี้ท่านจะรู้เลยว่า เออ ปล่อยไปเลย นะครับ ปล่อยให้ช่างทำไปเลยนะครับ เอาให้เต็มที่ นะครับถ้าคิดว่า อ่าเวลา มันทำให้ช่างได้ ได้คิด นะครับได้นอนคิดได้ทำได้นอนคิดได้ทำนะครับ บางทีเนี่ยชิ้นงานชิ้นหนึ่งเนี่ยบางทีกลับไปนอนคิดอยู่นานนะครับว่าเอ๊ะ ชิ้นเนี้ยเราจะทำยังไงดีอ่ะเดี๋ยวผมรื้อโล่งๆให้ดู นะครับผมรื้อโล่งๆให้ดูว่าอ่ะถ้าเกิดโล่งๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นท่านเองอ่ะ ถ้าเกิดเป็นท่านๆเนี่ย ท่านจะคิดว่างานตรงเนี้ยควรจะออกมาเป็นยังไง อ่ะ ผมเอาออกมาโล่งๆอ่ะสมมุติว่าโล่งๆเนี่ยนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านคิดว่าเอ้ยมันมันมันน่าจะออกมาเป็นยังไง ทีนี้ไอเดียของแต่ละคนเนี่ยเชื่อว่ามันไม่เหมือนกันนะครับมันเป็นงานศิลปะ เหมือนการวาดภาพนะครับ การวาดภาพแต่แต่การวาดภาพในตัวกระดาษเนี่ยครับวาดผิดเราลบได้ แต่ตัวพวกนี้ครับทำผิดเราทิ้งเลย นะครับ ทำผิดเราทิ้งเลยนะครับแต่แต่ทิ้งเนี่ยก็คือมันก็มีต้นทุนนะครับอย่างเช่นงานไม้และเรื่องของเวลา เวลาของช่างนะครับวันหนึ่งก็ เป็นพันบาทอยู่นะครับถ้าวัน ถ้าชิ้นเนี้ยทำอยู่ประมาณ สามสี่ วันไม่จบเนี่ยนะครับ ชิ้นนี้ก็มีมูลค่าของงานช่างเนี่ยสามสี่พันละ นะครับ แต่ถ้ามองเป็นแค่เศษไม้นะครับ ชิ้นนี้คงไม่กี่ร้อย นะครับ อ่าถ้ามองว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่โล่งๆเงี้ยท่านลองมองว่าเอ๊ะ บางทีเรามองเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจะจะจะต่อยังไงนะครับบางทีชิ้นงานเนี่ยต้องขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนให้เห็นให้เห็นโครงสร้างนะครับบางทีเราขึ้นขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ work เนี่ยทิ้งเลยบางทีทำมาสองสามวันไม่ work ก็ยังต้องทิ้ง นะครับ จะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับว่า มันไม่ง่ายอย่างที่คิด สี่ประตูติดตั้งวันเดียวครับเพราะว่าสี่ประตูเนี่ย เรื่องของตู้เนี่ยมันไม่ต้องมาตีกันข้างในรถนะครับเรามีแบบอยู่กันข้างนอกรถแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับงานพวกรถเก๋งพวกนี้นะครับมันไม่มีแบบมันต้องมาขึ้นสดกับรถเลย นะครับเพราะว่าโครงสร้างรถของของแต่ละคันเนี่ย มันจะไม่เท่ากันนะครับ สองคันนี้งบพอๆกันนะครับงบพอๆกันไม่เกิน สามแสน บาท คันนี้ใช้แบตเตอรี่สองลูกนะครับ อันนี้คือขั้วแบตนะครับ สายจะขึ้นมาจากทางด้านล่างนะครับลอยขึ้นมาโค้งแบบสวยๆนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังจะทำเครื่องเสียง นะครับแล้วอยากได้งาน sound concept ที่เป็นแบบฉบับของเราเลยนะครับโดยที่ไม่ซ้ำใครเนี่ย มาคุยกันได้นะครับถ้าท่านมุ่งหวังที่อยากจะได้งานคุณภาพจริงๆเนี่ย นะครับโดยที่ ท่านเนี่ยกำหนดงบประมาณเองได้ นะครับ งานไอเดียของแต่ละคันเนี่ยครับไม่เหมือนกันในรถเก๋งเนี่ยเชื่อถ้ากดคนติดตาม Ks Sound ชลบุรีมาเนี่ยก็จะรู้เลยว่าแต่ละคันเนี่ย ในเรื่องของไอเดียของงาน sound เนี่ยไม่ซ้ำกันเลย นะครับแล้วก็จะมีแบบฉบับที่มีความสวยงามในแบบฉบับของคันคันนั้น นะครับในลวดลายที่มีความเขาเรียกว่า match กัน นะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็เข้ามาเที่ยวชมที่ร้านได้นะครับ คลิปนี้ถ้าใคร จะเก็บไว้เป็น เขาเรียกว่าเป็นความรู้ในเรื่องของงานติดตั้งเครื่องเสียงเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นประสบการณ์ว่าเรา ถ้ามีอนาคตวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงเนี่ยในแนวทางของเราอะนะครับ เราก็เอาอันนี้ไป เป็นแนวทาง อีกแนวทางหนึ่งให้ท่านได้ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในอนาคตว่าเราจะทำเครื่องเสียงเนี่ยสักครั้งหนึ่งเนี่ย นะครับเรา จะทำแบบไหนนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดแชร์สักคนละหนึ่งแชร์ก็ยังดีนะครับขอบคุณครับ